โอเคครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยด้วยกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมจอมยุทธถังซานเช่นเคยเนาะ ส่วนตัวผมอยู่เซิร์ฟเวอร์ 35 เซิร์ฟแรกนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับจะเป็นการเอาข้อมูลของคุณเสกสรรเช่นเคยนะครับ มาแชร์ให้ทุกคนได้ดูเนาะ ก็พอดีเผื่อมีคนอยากรู้นะครับว่าดินแดนลี้ลับนะ ด่านไหนจะมีโอกาส ออกของสีส้ม สีแดงแล้วก็สีทองใช่ไหมครับเนาะก็จะมี list ประมาณนี้เลยนะครับเนาะคุณเสกสรรก็คือ ด่านที่25-5 นะครับก็คือด่านบอสจะมีโอกาสได้ของสีส้ม 1 ดาวเนาะใช่ไหม แล้วก็ด่านที่ 37-5 นะครับมีโอกาสได้ของส้มตั้งแต่ 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาวนะครับแล้วก็ด่านที่ 49-5 นะครับมีโอกาสได้ของส้ม 3 ดาว แล้วก็ของส้ม4ดาวแล้วก็ของแดงนะครับอยู่ที่ตัวของ 1 ดาวนะครับแล้วก็ด่านที่ 65 เนาะก็จะมีโอกาสออกของแดง 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาวเลยนะครับแล้วก็หินตัวนี้ผมไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรเนาะก็ แล้วก็ต่อไปนะครับก็เป็นด่านที่75ไอ้73-5 เนาะมีโอกาสออกตัวของแดง 3 ดาว 4 ดาว แล้วก็ของทอง 1 ดาวนะครับแล้วก็ด่านที่ 85-5 นะครับมีโอกาสออกของทอง 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว ก็โดยประมาณจะประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะผมแนะนำให้พยายามไปถึงด่านที่ 25 ให้ได้นะครับส่วนตัวผมตอนนี้ติดอยู่ด่าน 16 เนาะเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาแชร์ทีมที่ผมใช้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ